มาครับผม คลิปนี้ครับจะพามาดูการทำงานของ กับผมเองนะครับผมเป็นการถมคลองน้ำโคกหนองนานะครับ มาดูซิว่ามันจะยากหรือจะง่ายนะครับผมดินก็จะเป็นหลวมๆครับ กับพื้นที่ไร่นานะครับผมที่มีน้ำขังนะครับผม ผมมาดูก็ยังเสียวๆอยู่นะครับผม ไปครับผมไปดูกันครับผม ถึงตรงนี้ผมก็จะเคลียร์พวกเศษไม้อะไรลงไปก่อนนะครับผมแล้วผมจะเดินไปฝั่งโน้นนะครับเพื่อไปเปิดทางน้ำออกนะครับผม อีกฝั่งก็จะเป็น คนละเขตแดนนะครับผมเป็นพื้นที่ไร่นาของคนละเจ้าของนะครับผม นี่ครับก่อนจะเดินไปผมก็จะเช็คก่อนนะครับผมอันตรายครับ พื้นที่เดินไปแคบๆครับผม นี่ถ้ามีอะไรมาดักปลานะครับผมว่าได้แน่นอนครับผมเจ้าของที่เขาไม่ได้สนใจอะไรนะครับผม เพราะแกว่าแกไม่ได้ปล่อยปลานะครับผม ถ้ามีเนี่ยผมว่าเป็นปลาธรรมชาติแน่นอนครับผม มารอดูตอนท้ายครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับผมก็จะทำ จากนี่นะครับ วนไปถึงตรงที่ระบายน้ำออกนะครับผม จะไล่น้ำไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วจะได้ไล่ปลาไปด้วยนะครับผม ไปกันครับผม นี่ไงตัวแรกร้อย ตัวใหญ่ไม่มีใครเห็น นี่ครับ ส่งให้เจ้าของ ที่เขานะครับ ปั๊บ พ่อใหญ่เห็นปลาแล้วดีใจครับ ยิ้มแฉ่งเลย ลองตักขึ้นมาดูสักตักหน่อยครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับผม
โอ้โห
อ้าวมีนะครับผมมีนะครับผมนี่
ปลา
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ดูท่าทางจะเยอะอยู่ครับผม ต้อง ไล่น้ำออกมานะครับ เพื่อเราจะได้ปลาเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อนนะครับผม โอเคครับ สรุปผมก็ได้ประมาณสัก2 โลได้นะครับ ส่วนคนที่ เขามาดักเอานะครับ ได้ประมาณ1ถังนะครับ น่าจะ 4-5 โลได้นะครับผม มีปลาเล็กปลาน้อยยังอีกเยอะนะครับผม เก็บไม่หมดนะครับ ไปกันครับ ลุยกันต่อ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมตามงบตามราคานะครับผม คุยกันได้ปรึกษากันได้นะครับ เป็นกันเองสุดๆนะครับผม ก็ จบตรงนี้ผมก็จะเดินลงไปถาม เจ้าของ ที่จ้างมานะครับผมว่า มีจุดไหนไหมตรงไหนไหมที่ผมจะแก้ไขนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม